สวัสดีครับคุณผู้ชมพบผมอีกแล้วนะครับกับนายแมนโฟโต้ที่จะมาพูดคุยเรื่องราวต่างๆของวง BNK48 แล้วก็วง CGM48 อีกเช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้เนี่ยผมก็อยากจะพูดถึง น้องอดีต member ของวง BNK48 คนหนึ่งนะครับที่เมื่อวานนี้ก็ได้จัด งานพิเศษขึ้นมาอีกครั้งนะครับก็คืองาน Zoom Meeting นะครับก็คือน้องอุ้ม NATCHA กฤษดาสิมะอดีตสมาชิกรุ่นที่ 2 ของวง BNK48 นั่นเองนะครับก็ต้องบอกว่าน้องคนนี้นี่ผมภูมิใจนำเสนอมากเพราะว่าผม โอชิน้องเขาอยู่นะครับตอน น้องเข้าวงมาใหม่ๆไม่ใช่สิต้องบอกว่าตอนน้องสมัครเข้าวงมาออดิชั่นใหม่ๆแล้วก็ในช่วงแคนดิเดตรอบ 90 คนในตู้ปลาเนี่ยผมก็ เล็งเห็นแล้วว่าเอ้ย เด็กคนนี้น่ารัก ดูอาจจะพูดน้อยแต่ว่า เรื่องของกิริยามารยาทต่างๆเนี่ยงดงามมากนะครับน้องไหว้สวยมากจริงๆแล้วก็ ดูแบบไม่พูดเยอะอะไรจนเกินงามนะครับดูแบบเป็นกุลสตรีไทยมากๆแล้วผมก็ โดนน้องตกตั้งแต่วันนั้นแหละแล้วก็อยากให้น้อง มีรายชื่อติด วง BNK48 ให้ได้ครับแล้วก็วันที่เขาเปิดตัวรุ่น 2 ในงานเกมงานหนึ่งเนี่ยผมก็ ชะเง้อชะแง้รอคอยมากเลยว่า น้องจะมาไหมน้องจะมีน้องไหมนะครับแล้วก็มีน้องอุ้มติดเข้ามาจนได้นะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีมากนะครับแล้วก็ ตลอดเวลาที่น้องอุ้มอยู่ในวงเนี่ยต้องบอกเลยว่าเด็กคนนี้เป็นไอดอลที่งดงามจริงๆนะครับน้องไม่เคย ทำตัวผิดกฎใดๆทั้งสิ้นของวงเลยไม่เคยทำให้ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆในวงหรือว่าครูบาอาจารย์หรือว่าผู้บริหารเนี่ยต้องเดือดร้อนเพราะน้องเลยนะครับส่วนหนึ่งมันมาจากน้อง เป็นคนที่ศึกษาวัฒนธรรมของ 48 กรุ๊ปมาตลอดน้องรู้เป็นอย่างดีว่าอะไรควรแล้วก็ไม่ควรนะครับนอกจากนั้นแล้วก็อย่างที่ผมบอกไปก็คือน้องเป็นเด็กที่ มีกิริยามารยาทเรียบร้อยมากนะครับคือน้องรู้ว่าจังหวะไหนควรทำอะไรแล้วก็ไม่ควรทำอะไรแล้วก็เมื่อถึงเวลาที่น้องต้องโชว์ความสามารถจริงๆน้องก็ทำออกมาได้ดีมากนะครับ เส้นกราฟของน้องนี่ขึ้นตลอดเวลาเลยนะครับน้องพัฒนาตัวเองขึ้นมาตลอดจนมีความสามารถเท่ากับ เพื่อนพี่น้องทุกคนในวงได้นะครับก็ แต่ที่น่าเสียดายนิดๆก็คือเนี่ยแหละครับด้วยการที่น้อง สอบติดเข้ามหาวิทยาลัยที่น้องอยากเรียนได้แล้วมันมหาวิทยาลัยนี้มันช่างอยู่ไกลเหลือเกินเนี่ยมันก็ทำให้น้อง จำเป็นต้องประกาศ จบการศึกษาออกจากวง BNK48 ไปนะครับวันนั้นผมก็ เศร้าพอสมควรนะครับผมก็อยู่ใน theater วันที่น้องประกาศจบการศึกษาด้วยแต่ว่า เราก็เข้าใจแหละว่าน้องไปทำในสิ่งที่น้องอยากทำอีกสิ่งหนึ่งนะครับหลังจากที่น้องก็ ทำสิ่งดีๆให้เรา มานานแล้วสร้างความสุขให้เรามานานแล้วนะครับน้องเสียสละอะไรหลายๆอย่างเยอะนะครับตอนช่วงที่อยู่ในวงเนี่ย น้องก็ไม่ได้ เรียนจบเขาเรียกว่า เรียนจบม.6 แบบในโรงเรียนไงน้องยอมลาออกจากโรงเรียนมาเพื่อฝึกซ้อมเต้นซ้อมร้องอะไรเต็มให้มีเวลาเต็มที่เพื่อสร้างความสุขให้พวกเราได้วันนี้น้อง ต้องการมีความสุข ในส่วนของน้องที่น้องอยากเรียนในที่ที่น้องอยากเรียนเนี่ยเราก็ต้อง ปล่อยให้น้องไปสร้างไปมีความสุขในสิ่งที่น้องอยากทำนะครับแต่ว่า ในการประกาศจบการศึกษาของน้องอุ้มเนี่ยน้องอุ้มก็ไม่ได้ทิ้งแฟนคลับนะครับน้องก็พูดไว้ว่าถ้าแฟนคลับไม่ทิ้ง อุ้มไปไหนอุ้มก็จะไม่ทิ้งแฟนคลับไปไหนเช่นกันนะครับซึ่ง ประโยคนี้เนี่ย ถ้าฟังดูมันอาจจะเป็นประโยคที่ประดิษฐ์ขึ้นมาให้มันดูแล้วสวยหรูนะครับนาน วันไปก็เดี๋ยวก็คงหลงลืมไปเองแต่ว่า น้องอุ้มไม่ใช่คนแบบนั้นนะครับน้องได้รับการอบรมสั่งสอนจากครอบครัว ที่ดีมากๆนะครับสอนให้น้อง ต้องยึดมั่นในสิ่งที่ตัวเองพูดตลอดเวลาเวลาพูดและเมื่อไหร่ก็ต้องทำให้ได้นะครับและน้องก็ ทำได้จริงๆนะครับหลังจากที่ น้องประกาศจบการศึกษาจากวงไม่นานแล้วก็เริ่มปรับตัวในชีวิต ในรั้วมหาวิทยาลัยในการเรียนมหาลัยได้เนี่ยน้องก็ ผุดโปรเจกต์ จัดงานแฟนมีตของตัวเองขึ้นมานะครับซึ่ง งานนี้เป็นงานที่ น้องไม่ได้ไปจ้างให้ organize เจ้าไหนเข้ามาทำนะครับน้องทำของตัวเองหมดเลยไม่ว่าจะเป็นการ ติดต่อสถานที่ว่าจะใช้สถานที่ไหนจัดงานการ วางแผนว่าจะมีคน มาร่วมงานเท่าไหร่จะมีแขกรับเชิญเป็นใครแล้วก็ การนั่งทำของที่ระลึกต่างๆนะครับน้อง ทำเองหมดเลยนะครับหรือว่าแม้กระทั่ง การตอบเมลไปถึงคนที่โชคดีที่จะได้ดู น้องเนี่ยน้องก็เป็นคนที่ตอบเองเกือบทั้งนั้นนะครับมันเป็น โอ้โหผมฟังแล้วทึ่งจริงๆผู้หญิงคนนี้นี่ Wonder Woman ชัดๆนะครับแล้วก็ งานแฟนมีต ในวันนั้นเนี่ยถ้าสำหรับคนที่ได้ไปเนี่ยก็ต้องบอกว่า พวกคุณโชคดีจริงๆคือผมไม่ได้ไปนะแต่คนที่ได้ไปเขาก็บอกว่างานนี้เนี่ย เป็นงานถึงจะเป็นงานเล็กๆแต่ก็เป็นงานที่อบอุ่นแล้วก็เป็นงานแฟนมีตที่ ดีมากๆงานหนึ่งเท่าที่เขาเคยไปมานะครับนอกจากนั้นแล้วเนี่ย ใช่ครับนี่คือเสียงตอบรับสำหรับคนที่ได้ไปงานแต่ว่า สำหรับคนที่ไม่ได้ไปงานซึ่งหนึ่งในนั้นมีผมด้วยเนี่ยก็ แอบฝันไว้ลึกๆว่าน้องอุ้มจะจัดงานแฟนมีต ขึ้นมาอีกสักครั้งนะครับหรือหลายๆครั้งก็ได้เพื่อให้แฟนคลับของน้องอุ้มทุกคนได้มีโอกาสเข้าไป ร่วมงานแฟนมีตกับน้องอุ้มอย่างทั่วถึงนะครับแต่ว่า ผมว่าน้องอุ้มวางแผนไว้แหละว่าจะจัดนะครับแต่ว่า ด้วยความที่ เชื้อไวรัสโควิดมันระบาดหนักมากตอนนี้ยิ่งตอนเนี้ยระลอกใหม่สุดเนี่ย คนติด เยอะมากๆจริงๆนะครับทำให้ ไม่สามารถจัดงานแฟนมีตที่พบหน้าพบตา พบปะสังสรรค์กันได้นะครับน้องอุ้มก็เลยผุดโปรเจกต์ใหม่ขึ้นมาอีกแล้วก็คือ งาน Zoom Fan Meeting นะครับซึ่ง โอ้โหเป็นงานที่ ผมก็ไม่นึกนะว่าน้องอุ้มจะคิดโปรเจกต์นี้ขึ้นมาได้แต่ว่าเฮ้ยมันเป็นสิ่งที่ตอบโจทย์จริงๆนะครับเพราะว่าช่วงนี้เราออกไปไหนไปเจอใคร ไม่สะดวกจริงๆครับมันอันตรายมากเราเชื่อโควิดตอนนี้นะครับน้องอุ้มก็เลยจัดงาน Zoom Fan Meeting ขึ้นมาให้แฟนคลับเข้าไป จองเวลาแล้วก็ได้คุยซูมกับน้องซึ่งผมก็ได้ ไปคุยกับน้องเหมือนกันนะครับเมื่อวานนี้ในงาน Zoom Meeting Fan Meet ของน้องนี่แหละก็รู้สึกแบบ มันเติมเต็มจิตใจจริงๆนะครับเพราะด้วยความที่ผมเนี่ยตั้งแต่น้อง จับมือรอบสุดท้ายในฐานะ BNK48 เนี่ยผมก็ ไม่ได้เจอน้องอุ้มอีกเลยคือ จะยังไงล่ะงานแฟนมีตครั้งใหญ่ที่น้องจัดตอนนั้นเราก็สุ่มรายชื่อไม่ได้นะครับจะไปตาม เจอน้องที่มหาลัยไปดักรอมันก็ดูโรคจิตดูเป็นการ ละเมิดสิทธิส่วนบุคคลของน้องไปนะครับก็ เลยแอบคิดลึกๆว่าเฮ้ยชาตินี้เราจะได้เจอน้องมันไหมวะจะได้คุยกับน้องมันอีกไหมนะครับแต่ว่างาน Zoom Fan Meet ที่น้องอุ้มจัดขึ้นเมื่อวานนี้ก็ตอบโจทย์ตอบสิ่งที่ผมใฝ่ฝันมาได้นะครับก็ ดีใจมากๆนะครับก็ขอบคุณที่นางฟ้าองค์นี้ยังไม่ลืม แฟนคลับของน้องทุกคนนะครับแล้วก็ พยายามที่จะจัดงานจัด สิ่งต่างๆเพื่อ แสดงความผูกพัน ให้กลับคืนให้เหล่าแฟนคลับอยู่เสมอนะครับก็ชื่นชมในตัวน้องอุ้มคุณนุ่มนิ่มมากนะครับก็ขอให้น้องมีความสุขมากๆสมหวังทุกสิ่งแล้วก็ เจริญ ก้าวหน้าในชีวิตต่อไปเรื่อยๆนะครับพี่ก็จะเป็นกำลังใจให้หนูตลอดไปเลยนะจ๊ะ สุดท้ายนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกรุ้งกริ้งกรุ้งกริ้งให้ผมด้วยนะครับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีครับ